สรุป ยี่สิบ แนวคิดสำคัญจากหนังสือสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเมื่อฉันลองตื่นก่อนโลก ข้อหนึ่ง ช่วงเวลาตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก เป็นโอกาสที่คุณเนี่ยจะได้ทบทวนชีวิตตัวเอง แล้วก็ปลอบประโลมตัวเองที่กำลังอ่อนล้า และอาจจะเหนื่อยจากการทำงาน และอาจจะหมายถึงว่าคุณได้ค้นหาตัวเองว่าปัญหาเนี่ยที่คุณเจอมันคืออะไร สาเหตุ วิธีแก้ และสรุปมันคืออะไร สิ่งสำคัญก็คือคนส่วนมากไม่เคยใช้เวลาในตอนเช้าทบทวนตัวเองเลย และนั่นหมายความว่าตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณเนี่ยจะทบทวนตัวเองว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ คุณต้องทำอะไร รวมไปถึงการสงบจิตในจิตใจด้วย ข้อสอง เวลาที่คุณตื่นเช้ากว่าคนอื่น ทำให้คุณได้มีเวลามากขึ้น และใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆ ด้วยการเขียนข้อความของคุณลงบนสมุด แล้วไตร่ตรองดูว่าอะไรทำให้คุณโกรธ อะไรทำให้คุณผิดหวัง อะไรทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดี อะไรทำให้คุณมีความสุข นั่นหมายความว่าคุณจะรู้ว่ามาตรฐานที่ตัวเองเนี่ยควรจะรักษาคืออะไร สิ่งที่ละทิ้งได้คืออะไร และสิ่งที่ควรจะเพิ่มเข้ามาคืออะไร สิ่งที่ต้องการคืออะไร คุณจะมีเวลาสำรวจตัวเองในตอนเช้าก่อนเริ่มวัน สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องตั้งใจตื่นแบบนี้ จนกว่าจะจัดระเบียบตัวเองให้เสร็จ ช่วงแรกๆอาจจะทำยากครับ แต่ว่าถ้าคุณทำบ่อยๆ ก็จะสามารถทำได้ดีขึ้น แม้ว่ากิจวัตรประจำวันหรือว่าชีวิตทำงานของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่การเริ่มต้นเร็วขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยจะทำให้มุมมองคุณเปลี่ยนไปครับ คุณสามารถที่จะเตรียมตัวไปทำงานอย่างช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องกังวลใจ ไม่เครียดด้วย แถมยังได้ตรวจสอบตัวเองอีกด้วย แถมยังได้จัดระเบียบตัวเองด้วย แล้วก็ขจัดความกังวล สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องเริ่มทำให้เร็วที่สุดในการตื่นเช้า ข้อสาม การตื่นเช้าจะช่วยให้คุณกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตต่อไป ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ฟังเพลง ทำความสงบให้กับตัวเอง ดื่มชาอุ่นๆ กาแฟอุ่นๆ ก็ช่วยเพิ่มพลังได้แล้ว บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ แต่ช่วงเวลาตอนเช้านี่แหละที่ทำให้คุณเนี่ยใช้เวลาทบทวน สงบจิตสงบใจ ด้วยการใช้เวลายามเช้าอย่างทรงคุณค่า สิ่งสำคัญก็คือประโยชน์ของการตื่นเช้าคือ นอกจากจะส่งผลดีกับคุณในด้านสุขภาพจิตแล้ว ยังส่งผลดีต่อคนอื่นด้วย เพราะว่าเวลาที่คุณเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาอย่างสดใส แล้วก็ทรงพลัง จะทำให้คุณเนี่ยอารมณ์ดีตลอดทั้งวันครับ ข้อสี่ คุณภาพของการพักผ่อนขึ้นอยู่กับว่าสมองและหัวใจของเรารู้สึกอย่างไร ไม่ใช่ร่างกายของเรากำลังทำอะไร ถ้าได้ลองสัมผัสความสบายใจจริงๆ แม้จะเพียงชั่วครู่ในตอนเช้าก็ตาม แต่หัวใจที่ว้าวุ่นของคุณตลอดเวลาก็สามารถผ่อนคลายได้ ถ้าคุณให้เวลาทบทวนจริงๆ ไม่มีการพักผ่อนไหนจะดีกว่า การยอมปล่อยให้สมองว่าง แล้วก็ปล่อยใจให้สงบในช่วงเวลาตอนเช้า ข้อ ห้า คนสำเร็จมักจะสร้างนิสัยที่ดีในตอนเช้า ข้อแรกครับ อ่านหนังสือ ข้อ สอง ทำสิ่งที่เราควบคุมเองได้และลงมือทำ เช่น คนสำเร็จเนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่การจัดที่นอนเมื่อลุกจากที่นอน การรู้ว่าเราได้ใช้กำลังของตัวเองเนี่ยควบคุมอะไรได้ อย่างน้อยหนึ่งอย่าง ก็จะส่งผลดีต่อชีวิตทั้งวันครับ สิ่งที่ควรทำเป็นอย่างสุดท้าย เมื่อเสร็จกิจวัตรประจำวันก็คือ การย้อนมองดูว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรสำเร็จมาบ้าง เวลากลับมามองที่ที่นอนของเราเนี่ยได้ถูกจัดวางเป็นระเบียบ หัวใจของเราจะสงบมากขึ้น และยังช่วยให้มั่นใจมากขึ้น การจัดที่นอนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณควรทำเป็นสิ่งแรก เมื่อคุณตื่นนอนในตอนเช้า ข้อ หก ผู้เขียนนะครับ เขาจะตื่นตีสี่ครึ่ง หลายคนมีคำถามว่าทำไมต้องเป็นเวลาเช้ามืดขนาดนี้ สรุปก็คือเวลาเช้ามืดเนี่ยเป็นเวลาที่คุณเนี่ยได้เป็นผู้นำตัวเองอย่างแท้จริง นอกเหนือจากนั้นในเวลาทำงาน ก็คือเวลาที่ปล่อยไปตามโชคชะตา เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยก็จะต้องทำตามกฎเกณฑ์ของที่ทำงานใช่ไหมครับ เราก็มักจะใช้สติไปกับกฎเกณฑ์ของที่ทำงาน แต่แน่นอนว่าตอนเช้าเนี่ยมันคือเวลาของคุณจริงๆ ตอนเช้าเนี่ยใครๆก็กำลังนอนหลับครับ แต่ว่ากำหนดการของคุณก็คือออกกำลังกาย อ่านหนังสือ หรือพัฒนาตัวเอง นั่งสมาธิ สิ่งสำคัญคือคุณไม่ต้องสนใจกฎเกณฑ์ของบริษัทอีกแล้ว คุณสนใจแค่ตัวคุณเองจริงๆ ข้อ เจ็ด ถ้าคุณตื่นตีสี่ครึ่ง หรือว่าตื่นเช้า คุณจะสามารถรักษาสัญญากับตัวเองได้ เช่น คุณจะต้องทำอะไร คุณจะได้รับเวลาว่างจากการตื่นเช้ามืด และแน่นอนครับ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ แล้วก็ทำให้คุณได้ลงมือทำเพื่อตัวเองจริงๆ ถ้าคุณยิ่งตื่นเช้าขึ้น คุณก็จะเป็นผู้นำตัวเองได้มากขึ้น และสิ่งสำคัญ คุณจะสามารถจดจ่อกับงานของคุณได้ดี ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม นอกจากนั้น เวลาเช้ามืด เป็นเวลาที่ไม่มีปัจจัยรบกวน ทั้งเรื่องของเสียง หรือปัญหาต่างๆ และเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยมีพลังงานอย่างเต็มที่ เพราะว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับเช้าวันใหม่ ข้อ แปด การที่เวลาหนึ่งวันผ่านไปอย่างสบายๆ เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่จะเป็นวิถีชีวิตแบบคนตื่นเช้า แน่นอนครับว่าการตื่นเช้าเนี่ยจะทำให้คุณทำเรื่องที่ต้องทำจนเสร็จล่วงหน้า และตอนเย็นระหว่างวันก็อาจจะปิดท้ายอย่างได้ไม่เร่งรีบ อีกทั้งถ้าคุณตื่นเช้า แม้ว่าคุณเนี่ยอาจจะอยากพักผ่อน หรืออยากจะทำงานอะไรเพิ่มเติม แต่สุดท้ายตอนเย็นก็สามารถทำเพิ่มเติมได้ครับ ข้อ เก้า คุณบางคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถตื่นตีสี่ครึ่งได้ เอาเป็นว่าให้ตื่นเร็วกว่าเดิมหนึ่งชั่วโมง จากเวลาเดิมที่คุณเคยตื่นก็พอแล้ว ข้อ สิบ ในชีวิตของคุณเมื่อคุณเหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับผู้คน แล้วใจหดหู่ และเหน็ดเหนื่อย เรามักจะโทษสถานการณ์ที่ทำให้เราเสียใจ น้อยใจ เศร้าใจ มากกว่าหันกลับมามองตัวเอง เราส่วนใหญ่จึงมักจะเอาแต่นอนทั้งวัน นอนกลางวัน ผัดผ่อนงานที่ต้องทำให้นานที่สุด และหลีกหนีความเป็นจริง กรณีร้ายแรงที่สุดก็คือ หลงไปกับสิ่งยั่วยุ เช่น การพนัน เหล้า เกมมากเกินไป เราไม่ควรคิดว่าต้องหลีกหนีช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิต เพราะเราสามารถสร้างจุดเปลี่ยนได้ ปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่าความทุกข์ก็คือ แม้จะถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้น เราก็ไม่ยอมลุกขึ้น และเรากลับยังหลงอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด จนฟื้นตัวได้เป็นปกติได้ยาก ในตอนนี้การตื่นแต่เช้ามืดอาจจะช่วยหาคำตอบให้คุณได้ ข้อ สิบเอ็ด การตื่นเช้าเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาตัวคุณ ที่จะช่วยลดความเครียดในแต่ละวัน ในช่วงเวลาส่วนตัวนี้ คุณไม่ต้องคอยสังเกตทีท่าคนอื่น ไม่ต้องคอยสนใจคนอื่น หรือว่าอยู่บนคำตัดสินของใคร หรือว่าไปใส่ใจสถานการณ์คนอื่น สิ่งสำคัญคือตอนเช้าเนี่ยจะทำให้คุณได้ใช้เวลาจดจ่ออยู่กับเสียงข้างในใจตัวเอง ไม่ต้องไปสนใจสิ่งเร้าจากโลกภายนอก และได้สำรวจตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อคุณเอาชนะตัวเองได้ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ข้อ สิบสอง การตื่นเช้าเกิดขึ้นจากทัศนคติที่เราเนี่ยให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรก เพราะฉะนั้นตอนเช้าจงยกให้ตัวเองเป็นคนสำคัญคนแรก การใช้เวลาคนเดียวเฉยๆ กับการยกให้ตัวเองสำคัญเป็นคนแรก แตกต่างกัน กรณีแรกเป็นการใช้ช่วงเวลากับตัวเองอย่างสบาย เพื่อให้รู้สึกผ่อนคลาย แต่กรณีหลังเป็นการใช้เวลาทำตามใจตัวเอง ใช้เวลาให้คุ้มค่า ทั้งสิ่งที่อยากทำ สิ่งที่คิดว่าสบาย แม้ว่าคุณจะตื่นเช้ามากขึ้นก็ตาม แทนที่คุณเนี่ยจะรีบร้อน กังวล เครียด ต้องเร่งรีบ แล้วก็ถูกบี้ด้วยเวลาในตอนเช้า แต่คุณเนี่ยจะทำอะไรให้ช้าลง เช่น คิดช้าลง ขยับร่างกายให้ช้าลง มีเวลากับตัวเองมากขึ้น มีเวลาเหลือมากขึ้น มีเวลาปรนนิบัติตัวเองมากขึ้น และแน่นอนว่าจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีพลังงาน มีความเชื่อมั่นในตัวเองที่สูงขึ้น ข้อ สิบสาม ลองหยุดสำรวจตัวเองตอนเช้า กับช่วงเวลาอันเงียบสงบ แห่งช่วงเวลาเช้ามืด ดื่มชาอุ่น แล้วมองดูตัวเองว่า ตอนนี้เราเป็นระเบียบเรียบร้อยดีไหม สุขภาพดีหรือเปล่า ลองฝึกสังเกตตัวเอง สแกนตัวเอง และแน่นอนว่าเวลานอนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่คุณนอนเนี่ยจะต้องปิดอุปกรณ์นอนอย่างแท้จริง หรือบางครั้งเนี่ยตอนที่คุณนอนก็ต้องใส่เสื้อที่เป็นชุดนอนจริงๆ ตอนตื่นเช้ามาก็ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยมีช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ก็คือความเงียบ ข้อ สิบสี่ วิธีการหนึ่งที่ช่วยคนก้าวหาความฝันก็คือ การสื่อสารโดยตรงกับคนที่เดินอยู่บนเส้นทางที่เราอยากจะเดิน นี่ไม่ได้เป็นข้อเสนอที่ช่วยให้คุณเนี่ยทำเป้าหมายบรรลุผล แต่ยังเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีที่ช่วยให้คุณพยายามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะเป็นอย่างพวกเขา และคนเหล่านั้นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักเรา เราจะต้องเข้าไปหาพวกเขาก่อน ข้อ สิบห้า คุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ แต่ว่าเริ่มไม่ไวก็พอ ชีวิตคนเราเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามแผนครับ เช่น การที่คุณตั้งเป้าหมายบางอย่างไว้ เราก็มักจะคิดว่าเราต้องทำอย่างรวดเร็ว คิดอย่างรวดเร็ว แล้วก็ต้องนำหน้าคนอื่นเสมอ จึงจะประสบความสำเร็จ สุดท้ายแล้วเนี่ยการรีบเนี่ยทำให้คุณได้พบเจออุปสรรคจากการรีบมากเลยนะครับ พอเรารีบเกิดอะไรครับ ความเครียด ความกังวล ความไม่แน่ใจ ความสงสัย จริงๆแล้วเนี่ยความกังวลเกิดจากการที่เราเนี่ยคิดเร็วจะเกินไป ทำเร็วจะเกินไป จนเราเนี่ยไม่มีเวลาทบทวนตัวเองซะบ้างเลย ยังไม่สายเกินไปครับ ที่คุณจะปล่อยวางความเร่งร้อนที่อยากจะก้าวนำคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องรีบ แต่เริ่มให้ไวก็พอ คุณจะต้องรู้จักปล่อยวางความรีบร้อน ที่อยากจะก้าวนำคนอื่น แล้วก็หันมาใส่ใจกับตัวเองให้มากขึ้น ให้เวลาทบทวนตัวเอง เพราะว่าความรีบเนี่ยทำให้เรามีความวิตกกังวล ความเครียดมากกว่าจะสบายใจซะอีก บางช่วงเวลาเราอาจจะต้องเปลี่ยนแผนและทิศทาง แต่ไม่ต้องกังวล เพราะชีวิตไม่ได้เริ่มต้นจากตรงนั้น สิ่งสำคัญก็คือ คุณแค่เริ่มไม่ไวกว่าเดิมแค่นั้นก็พอ ข้อ สิบหก วิธีการตื่นเช้าตอนตีสี่ครึ่ง วิธีการก็คือให้คุณตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ จากนั้นนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ลุกขึ้นไปแปรงฟันอาบน้ำ จิบชาอุ่น แล้วก็ทำกิจกรรมที่คุณเนี่ยได้วางตารางเอาไว้ สิ่งสำคัญก็คือคนส่วนใหญ่มักจะปิดนาฬิกาปลุกแล้วก็นอนต่อ ถ้าเราปิดนาฬิกาปลุก สิ่งสำคัญก็คือวงจรการนอนจะเริ่มต้นใหม่ สุดท้ายเนี่ยร่างกายของเราก็ต้องชะงักไปอีก เมื่อต้องตื่นจริงๆ ก็จงตื่นครับ เวลาที่เราตื่นยากเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยเกินไป แต่ว่าเราก็จะต้องปลอบใจตัวเองในช่วงแรกครับ เพราะว่าถ้าเราจะหัดตื่นเช้าเนี่ยเราก็แค่นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นเนี่ยช่วงเวลาแรกที่คุณฝึกเนี่ยอาจจะยากลำบากหน่อยเพราะว่าคุณไม่คุ้นเคย แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำบ่อยๆ แล้วคุณได้รับประโยชน์จากการตื่นนอนตอนเช้าบ่อยๆ คุณก็จะสามารถทำซ้ำได้ครับ คนที่ไม่สามารถตื่นเช้าได้ หรือว่าคนที่ล้มเลิกความตั้งใจว่าฉันจะตื่นเช้าแต่ตื่นไม่ได้ ทำไมตื่นยากจังเลย และแน่นอนครับ พวกเขาเหล่านั้นมักจะไม่ได้ไปโฟกัสที่ผลลัพธ์ที่ได้จากการตื่นนอนตอนเช้า มีหลายคนคิดว่าการตื่นเช้ามืดเนี่ยมันลำบากมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าไม่สดชื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ตื่นเช้ามืดง่ายเขาจะมองว่าเขาได้ใช้เวลาที่ได้จากการตื่นเช้าไปกับการทำตามความฝันให้บรรลุผลเป็นสิ่งตอบแทน หรือว่าได้รับเวลาอิสระมากขึ้น เมื่อคุณค้นพบว่าผลลัพธ์ที่คุณได้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงคุณไปในทางที่ดีขึ้น วันละนิดวันละนิด คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความสำเร็จครับ ต่างกับคนที่ล้มเลิกความตั้งใจ แต่ยังไปไม่ถึงจุดที่จะต้องตื่นเช้ามาเลยด้วยซ้ำครับ ความเข้าใจผิดอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับการตื่นเช้ามืดก็คือ ถ้าตื่นเช้ามากเกินไป เราก็จะเหนื่อยทั้งวัน แต่ถ้าลองคิดดีๆแล้ว สิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยเนี่ยไม่ใช่เวลาตื่นนะครับ แต่เป็นเพราะว่าคืนก่อนเข้านอนเนี่ยมันดึกจนเกินไป หรือไม่ก็เพราะว่าเราใช้พลังงานสูงมากเกินไป เมื่อนอนไม่พอก็เลยรู้สึกเหนื่อย ถ้าอยากตื่นแต่เช้ามืดจนเป็นนิสัย ขั้นแรกต้องเลิกเข้าใจผิดก่อนว่า เมื่อถึงเวลาตื่นในตอนเช้า ตาจะลืมขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะตื่นกี่โมงก็ตาม การตื่นนอนถือเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนครับ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนส่วนมากเนี่ยจะรู้สึกเมื่อย แล้วก็เหนื่อยล้า เมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยรักษากิจวัตรตามช่วงเวลา เป็นทุกๆวัน สม่ำเสมอ ต่อเนื่อง และยาวนาน การตื่นแต่เช้ามืดเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นครับ ถ้าคุณอยากจะสร้างเวลาเฉพาะตัว เพื่อให้การเริ่มต้นวันเนี่ยเป็นเรื่องง่าย ต้องหันไปมองช่วงเย็นครับ คุณจะต้องเข้านอนก่อนสี่ทุ่ม เมื่อเวลาตื่นและเวลาเข้านอนคงที่ ไม่ว่าวันนั้นก่อนหน้าคุณจะยุ่งแค่ไหน ก็สามารถตื่นเช้ามืดได้ครับ ช่วงแรกที่คุณฝึกนะครับ อาจจะยากหน่อย คุณแค่จะต้องพยายามเริ่มต้น แล้วก็สิ้นสุดชีวิตประจำวัน ในเวลาที่ใกล้เคียงกันทุกวันก็พอ ตอนเริ่มต้นเนี่ยให้ฝึกแบบนี้ก่อนนะครับ สิบเจ็ด หลายคนคิดว่าถ้าตื่นนอนตอนเช้าเนี่ย ฉันคงจะนอนไม่พอ คงจะนอนไม่อิ่ม คงจะเสียสุขภาพ จริงๆแล้วเนี่ย ความเหนื่อยล้าและก็สุขภาพเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เวลาตื่นเช้า แต่เป็นตัวคุณต่างหาก หลักของการตื่นแต่เช้ามืดก็คือ เวลาที่คุณเนี่ยเลือกที่จะนอนหลับ สิ่งสำคัญที่ส่งผลต่อสุขภาพ ไม่ใช่เวลาตื่นครับ แต่เป็นจำนวนระยะเวลาที่คุณนอนทั้งหมด สิ่งสำคัญก็คือถ้าเกิดว่าคุณเข้านอนแต่หัววัน แล้วก็คุณนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ ตอนตื่นนอนเนี่ยก็จะไม่เป็นปัญหาครับ นอกจากการนอนดึกเนี่ยมันจะเป็นปัญหาสุขภาพแล้ว ความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่อยากเสียเวลานอน จนพยายามที่จะโหมงานมากขึ้น ลดระยะเวลานอนลงไปก็ไม่ใช่เรื่องดีครับ นอกจากการนอนดึกจะเป็นปัญหาแล้ว ความรู้สึกว่าไม่อยากจะเสียเวลานอน จนพยายามทำงานให้มากขึ้น แน่นอนว่าการนอนน้อยแค่วันสองวัน ไม่ได้กลายเป็นปัญหาในทันทีครับ แต่ยิ่งวันเวลาแบบนั้น มันเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ การนอนหลับที่ไม่เพียงพอ ก็จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในที่สุด และถ้าคุณอยากตื่นแต่เช้ามืดจนคุ้นเคย จะต้องนอนนานแค่ไหน คงมีคำถามนี้ใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญก็คือพยายามนอนให้ได้อย่างน้อยวันละเจ็ดชั่วโมงครับ ขอเน้นย้ำอีกครั้ง ถ้าอยากใช้ชีวิตแบบคนตื่นเช้าแล้วล่ะก็ จะต้องเตรียมตัวตั้งแต่คืนก่อน การตื่นแต่เช้ามืดเนี่ยไม่ใช่การลดระยะเวลานอนครับ แต่เป็นการดึงวงจรการนอนให้เร็วมากขึ้น นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องนอนแต่หัววันครับ คนที่ตื่นแต่เช้าเนี่ยมักจะมีนิสัยนอนเร็ว ปกติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะนอนดึกใช่ไหมครับ ถ้านอนดึกเนี่ยต่อให้คุณตื่นสายก็ยังรู้สึกเหนื่อยอยู่ดี เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่จะนอนเร็วแล้วก็ตื่นเช้านะครับ คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำอาจจะคิดว่าทำไมฉันต้องนอนหลับพักผ่อนแต่หัววัน ถ้าเกิดว่าฉันไม่สามารถนอนให้พอ ฉันจะสามารถตื่นเช้าได้ไหม สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องรู้สึกว่าถ้าเราตื่นเช้ามากขึ้น เรามีเวลามากขึ้น เราสามารถสร้างประโยชน์กับชีวิตได้มากขึ้นอย่างไร โดยข้อสรุปแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณยังตื่นเช้าไม่ได้ ลองปรับนิดหน่อยก็พอครับ แค่ตื่นให้เร็วขึ้น ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง หรือว่าอาจจะปรับเวลาที่นอนเร็วมากขึ้นครับ สิ่งสำคัญก็คือปัจจัยที่สร้างนิสัยยามเช้าก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากรู้สึกเหนื่อยล้า จะต้องนอนอย่างน้อยเนี่ยเจ็ดชั่วโมงครับ สิ่งสำคัญก็คือนอนเร็ว ตื่นเช้า และสิ่งสำคัญคือตอนที่ต้องตื่น ก็ต้องตื่นทันทีครับ ถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกเหนื่อย อาจจะนอนตั้งแต่สามทุ่มก็ได้ครับ สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าคุณเนี่ยสามารถนอนหลับอย่างเพียงพอ ตอนที่คุณตื่นนอน คุณก็จะเฟรชแล้วก็สดชื่นมากๆเลยครับ สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องควบคุมวงจรการนอนหลับทุกวัน เพื่อรักษาระยะเวลาในการนอนให้เหมาะสม อย่าเปลี่ยนแปลงวงจรการนอนบ่อยเกินไป เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณนอนสี่ทุ่ม พรุ่งนี้นอนสามทุ่ม วันถัดไปนอนตีสอง แบบนี้เนี่ยไม่สามารถสร้างความคุ้นเคย ในการที่คุณจะนอนหลับเพียงพอได้นะครับ เวลาที่เราจะมุ่งตรงไปยังจุดหมาย แล้วเจอวิกฤต ทำไมเราถึงประเมินว่าเราล้มเหลวกันครับ การสร้างนิสัยตื่นแต่เช้ามืดให้สำเร็จ นอกจากจะต้องคำนวณสิ่งตอบแทนที่เราจะได้รับจากการตื่นเช้า ยังต้องไม่สรุปว่าการตื่นสายเนี่ยมันคือความล้มเหลวด้วยนะครับ แม้ว่าจะเป็นมนุษย์ยามเช้าก็ใช่ว่าจะต้องตื่นเช้าทุกวัน วันไหนเหนื่อยจะนอนต่อก็จะช่วยให้วันนั้นผ่านไปด้วยดี ถ้ามานั่งรู้สึกผิดว่าฉันต้องตื่นเช้าเท่านั้น แบบนี้นะครับคุณจะไม่สามารถตื่นเช้าได้เลย บางครั้งบางวันร่างกายของคุณเนี่ยอาจจะสภาพไม่ดี หรืออาจจะป่วยก็ได้ครับ เราจึงนอนมากกว่าปกติ ในวันแบบนี้นะครับไม่ต้องรู้สึกผิด ให้คิดว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ได้นอนหลับเต็มอิ่ม แทนที่จะคิดว่าวันนี้ฉันนอนตื่นสาย วันนี้ฉันล้มเหลวกับการตื่นเช้า คนที่ตื่นแต่เช้ามืดมา ยี่สิบ ปี ขอยืนยันว่าคนที่ตื่นแต่เช้าได้โดยไร้ปัญหา เขาจะขยันขันแข็งสดชื่นอยู่ตลอด ตราบใดก็ตามที่เราเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจ บางวันเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยจนแทบไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกเพราะว่าเราทำงานหนัก บางครั้งตอนบ่ายเราก็ง่วงเหงาหาวนอน ประสบการณ์แบบนี้เป็นเรื่องปกติครับ ไม่เกี่ยวกับว่าตอนเช้าตื่นกี่โมง การตื่นสายไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวกับการตื่นแต่เช้ามืด แต่เป็นการพักผ่อนให้เต็มที่ จนร่างกายแล้วก็จิตใจหายเหนื่อย วันต่อมาก็จะตื่นขึ้นอย่างสดชื่นได้กว่าเดิม การเข้านอนก่อนเวลาปกติสัก สามสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ตื่นก่อนเวลาปกติ สามสิบ นาที ก็จะช่วยให้การตื่นแต่เช้ามืดประสบความสำเร็จได้ครับ ถ้าคุณคุ้นเคยกับกิจกรรมนี้ตลอดสัปดาห์ สัปดาห์ต่อไป คุณก็จะสามารถทำได้ดีขึ้น ทำได้ซ้ำๆ ถ้าปรับวงจรการนอนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นนิสัย การตื่นเช้าสำหรับคุณเนี่ยก็จะเป็นเรื่องง่ายครับ แทนที่คุณจะตื่นเวลาเดิม ขอแนะนำว่าให้ตั้งนาฬิกาปลุกเนี่ยให้ช้ากว่าเวลาปกติสัก สามสิบ นาทีบ้าง และในวันหยุดให้ปิดเสียงนาฬิกาปลุก แล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ ถ้าหลุดพ้นจากความกดดันว่าฉันต้องตื่นเช้าทุกวัน วันหนึ่งเราจะค้นพบว่าตัวเองเนี่ยตื่นแต่เช้ามืด โดยไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลย การตื่นแต่เช้ามืดเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งครับ ที่จะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น ถ้าชีวิตดีขึ้นก็ถือว่าเห็นผลครับ อย่ากดดันตัวเองจนเกินไป หรือถ้ารู้สึกว่าเป็นปัญหาต่อการใช้ชีวิต ให้หาจังหวะของตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ ข้อ สิบแปด ในการที่คุณจะตื่นเช้า ไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องพิเศษ ไม่จำเป็นต้องเลิศเลอ และทำทุกอย่างที่มัน perfect ในตอนที่คุณตื่นเช้า คุณไม่จำเป็นต้องทำงานที่สุดยอด หรือยิ่งใหญ่ตลอดเวลาก็ได้ หลายคนคงคิดว่าในตอนเช้าเนี่ยเราคงทำอะไรที่สุดยอด จริงๆแล้วเนี่ยเราควรทำเรื่องง่ายๆครับ เช่น ตื่นเช้ามาแปรงฟัน ดื่มชา แล้วก็ค่อยๆสูดดมกลิ่นชา แล้วก็ออกกำลังกาย เตรียมตัวไปทำงาน กิจวัตรประจำวันเนี่ยต้องทำให้เรียบง่ายที่สุดครับ และคุณก็จะอยากทำซ้ำๆ เพราะว่าสมองไม่ชอบใช้พลังงานครับ กิจวัตรประจำวันตอนเช้าที่คุณจะทำหลังจากตื่นนอนตอนเช้ามืดก็คือ การสร้างความเปลี่ยนแปลงกับชีวิตทีละนิดก็พอ เช่น จ็อกกิ้งนะครับ สิบนาทีก็พอ อ่านหนังสือสัก สองสาม หน้าก็ได้ สิ่งสำคัญคือทำสิ่งที่พิเศษเข้าไปในชีวิตทีละเล็กทีละน้อย เปลี่ยนแปลงทีละนิดครับ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ จงถามตัวเองทุกเช้าว่าสิ่งเล็กๆที่ฉันจะทำได้ในตอนนี้มันคืออะไร อะไรคือความกล้าที่ยิ่งใหญ่ที่ฉันจะลองลงมือทำ ความท้าทายสำหรับฉันมันคืออะไร ลองทำดูนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างมาก ไม่ต้องทำอะไรพิเศษ แต่ชีวิตเนี่ยควรจะไปอย่างเรียบง่าย ทีละนิด ทีละเล็ก เพราะว่าพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆครับ ที่เราลงมือทำแต่ทำทุกวัน จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงดีกว่าเดิมได้ เพราะว่าเราจะสัมผัสว่าตัวฉันฉลาดกว่าที่คิด คิดได้มากกว่าเดิม เชื่อได้มากกว่าเดิม พบแรงกระตุ้นของตัวเอง และความฝันที่เคยหามาตลอด สิ่งสำคัญก็คือ คุณใช้เวลาอย่างคุ้มค่าหรือเปล่าในตอนเช้า ข้อ สิบเก้า การออกกำลังกายแต่เช้ามืด ยังมีประสิทธิภาพต่อการลดน้ำหนักอย่างมาก และแน่นอนว่าคุณจะออกกำลังกายอย่างน้อยเนี่ย สามสิบ นาที สิ่งสำคัญก็คือมันจะเริ่มทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยกระปรี้กระเปร่า บางคนอาจจะคิดว่าถ้าออกกำลังกายแต่เช้าเนี่ยเราจะเหนื่อยล้าหรือเปล่า ผิดครับ ร่างกายของเราเนี่ยจะเบาสบายมากขึ้น มีสติ มีสมาธิมากขึ้น เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเริ่มต้นวันใหม่ในเช้ามืด ด้วยการออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ มีงานวิจัยยืนยันมาว่า การออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยช่วยเพิ่มความสามารถทางร่างกาย แล้วก็การรับรู้ได้ด้วยครับ และรวมไปถึงการป้อนอาหารสมองในตอนที่คุณตื่นเช้า เป็นสิ่งสำคัญมาก มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยสมองของเราเนี่ยมันเป็นสภาวะที่โล่งเบาสบายที่สุด ถ้าคุณป้อนสิ่งที่ถูกต้องเข้าไป คุณก็จะได้รับความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่น่าเชื่อเลย และสิ่งสำคัญในกิจวัตรตอนเช้า คุณอาจจะชอบทำงานอดิเรกของคุณก็ได้ เช่น คุณชอบนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ จิบชา อะไรล่ะที่เป็นงานอดิเรกของคุณ จงทำมันซะ ก็อย่างที่บอกว่าตอนเช้าเนี่ย ถ้าเราใช้เวลาให้คุ้มค่า มันคือเวลาของเราจริงๆ ไม่ใช่ของใคร ที่อ้างอิงจากคนข้างนอกและคนที่ทำงาน งานวิจัยค้นพบว่าสมองของเราเนี่ยตอนเช้ากับตอนเย็น มีการเชื่อมโยงแตกต่างกัน การเชื่อมโยงภายในสมองของมนุษย์ยามเช้าจะสูงมาก แล้วก็ส่งผลให้เราเนี่ยมีสติ มีสมาธิที่ดี ตอบสนองเร็ว ตัดสินใจได้ดี แล้วก็ยังมีความสามารถในการทำงานสูง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะสร้างสมาธิให้กับตัวเอง แล้วก็ป้อนอาหารสมองที่ถูกต้อง ตอนเช้าก็น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบเรียนรู้นะครับ ตอนเช้าถือเป็นช่วงเวลาดี เพราะว่าทำให้คุณมีสติ มีสมาธิ และสิ่งสำคัญก็คือ มันจะช่วยลดความผิดพลาดด้วย เพราะว่าเมื่อคุณโฟกัสได้ดี คุณก็สามารถเปิดรับได้ดี ตอนเช้าเนี่ยอาจจะอ่านหนังสือ ฟัง podcast ฟังคอร์สออนไลน์ ฟังไลฟ์สด ฟัง audio ก็ได้นะครับ ยี่สิบ ครับ หลายคนคิดว่าคนที่ตื่นเช้าเนี่ยมีเวลามากขึ้น เขาคงควบคุมเวลาได้ดี จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องควบคุมตัวเอง นิสัยของตัวเอง ไม่ใช่เวลาครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องสร้างนิสัยต่างหาก ที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยมีเวลามากขึ้นได้ สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องไม่กดดันตัวเอง เรื่องของเวลา ไม่ต้องไปควบคุมเวลา แต่จงควบคุมและใส่ใจตัวเองเท่านั้น โฟกัสไปที่การเติบโตทุกวัน ทีละเล็กทีละน้อย ช้าๆไปทุกวัน โดยที่ลงมือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอ เพื่อให้สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันเกิดขึ้นตามเป็นจริง ถ้าคุณเนี่ยทำเรื่องเล็กน้อย และแน่นอนครับ ในเศษเวลาที่คุณคิดว่ามันอาจจะไม่สำคัญ แต่คุณเนี่ยจะเริ่มมองเห็นความสนุกเล็กๆน้อยๆที่เปลี่ยนไป เวลาที่เราเนี่ยไปโฟกัสที่เราเนี่ยกำลังเติบโต มันจะมีคุณค่ามากกว่า การที่คุณเนี่ยต้องไปนั่งควบคุมเวลา และสุดท้ายเนี่ยเวลาของคุณก็จะมีประสิทธิภาพ โดยที่คุณอาจจะรู้ตัวและไม่รู้ตัว ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย ต่อให้เรามีเวลามากพอ มันก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนกันครับ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตจากการตื่นเช้า สิ่งสำคัญก็คือ อย่าพึ่งโชคชะตา จงเงี่ยหูฟังเสียงตัวเอง ไม่ใช่ฟังเสียงของคนอื่น ค่อยๆเปลี่ยนตัวเองวันละนิดวันละหน่อย และโอกาสที่แตกต่างจากเดิมก็จะเข้ามา เมื่อโอกาสที่เคยคิดว่าไม่มีวันมาหาแน่ มันก็จะก้าวเข้ามา สิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เงียบๆ ทีละนิด และต้องทำก็คือ อย่าปล่อยโอกาสให้ตอนเช้านั้นหลุดมือไป อย่าไปกลัวครับ ที่จะต้องพัฒนาตัวเองคนเดียว ถึงแม้ว่าเพื่อนหรือว่าคนในสังคมบางคน อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องการตื่นเช้าก็ไม่เป็นไรครับ เราทำตัวเราให้ดีก่อน ไม่จำเป็นต้องไปบอกเล่าว่าฉันกำลังตื่นเช้าหรือว่าฉันทำอะไรอยู่ สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องโฟกัสตัวเองอย่างแท้จริง ลองคิดถึงเสียงของตัวเองบ้าง เชื่อเสียงของตัวเอง อย่าไปเสียเวลากับคำตัดสินคนอื่นครับ เมื่อคุณต้องตื่นเช้าใช้เวลาให้เต็มที่อยู่กับตัวเอง พอไปใช้ชีวิตระหว่างวัน ก็เป็นตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าทั้งชีวิตเนี้ยปูทางมาดีตอนเช้า แต่ระหว่างวันเนี่ยสเปะสปะไปกับเรื่องราวคนอื่น การตัดสินของคนอื่นทั้งวันนะครับ การที่คุณเนี่ยยอมลงทุนเวลาพัฒนาตัวเองในตอนเช้าเนี่ยไม่ต้องไปสนใจใครนะครับ ว่าใครเขาจะได้ดีกว่าเราหรืออย่างไร ชีวิตของเราที่อยากสำเร็จเนี่ยสุดยอดคู่แข่งของเราก็คือตัวเราเอง จงมองแต่เส้นทางที่เราจะเดิน ไม่ใช่เส้นทางของคนอื่น อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะว่าคุณก็กำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ของการเติบโตทุกๆวัน ทุกๆเช้าเช่นเดียวกัน สิ่งสำคัญคือจงใช้ชีวิตให้มีชีวิต จงแยกเวลาทำสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขออกจากกัน ให้มันเป็นนิสัย อย่าผัดผ่อนความสุขของตัวเอง อะไรที่เป็นเวลาสำคัญ จงให้เวลาตัวเอง จงรู้คุณค่าของเวลา แล้วใช้เวลาตัวเองให้เต็มที่ แล้วก็มีความสุขที่สุด จงมองหาสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดก็ตาม ถ้าคุณคิดว่าตอนนี้ฉันไม่มีเวลา หรือว่าเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน จนติดเป็นนิสัย เราจะเริ่มอ่อนล้าจิตใจในเวลาไม่นาน และความฝันของเราเนี่ยก็จะยิ่งห่างไกลไปเรื่อยๆ จงเริ่มออกตามหาความสุขของตัวเองณตอนนี้ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง สิ่งสำคัญก็คือต้องเริ่มทันทีครับ ร่างกายและสมองของเราจะขยับตามความเคยชิน ถ้าจะทำสิ่งที่คุณเนี่ยไม่เคยทำแล้วก็ไม่ได้ทำทุกวัน มันจำเป็นมากครับ ที่ต้องใช้พลังงาน ความตั้งใจ แล้วก็แรงผลักดันมากกว่าปกติ เพื่อที่เอาชนะแรงเฉื่อยให้ได้ เช่น เราตั้งใจว่าวันนี้เราต้องทำให้ได้ เราจะแค่พูดไม่ได้นะครับ เราต้องขยับร่างกายด้วย เราต้องขยับทั้งสมองและร่างกาย สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องหาสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเอง ด้วยการลงมือทำ เริ่มจากทำเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วค่อยขยับเป้าหมายก็ได้ จงสร้างกิจวัตรของคุณในตอนเช้า แล้วคุณจะรู้เลยว่าเมื่อตื่นเช้า แล้วทำอะไรได้มากขึ้น คุณจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงกับตัวเอง และก็โลกใบนี้ได้มากขึ้นครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ